โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนี่ผมเช่นเดิมครับผมสิกายครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะช่วง3ตอนแรกนะครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% คือการรีวิว 50% คือความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมโอเคด้วยกับการพูดถึงอนิเมะซีซั่น Fall 2021 ครับผมเรื่องที่11ครับผมก็ สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือตอนนี้คือผมไม่ได้มีเวลาอัดคลิปแทบแบบอยากจะลงคลิปมั่งทุกวันนั่นแหละแต่ว่าปัญหาคืออาจจะมีเวลาที่อาจจะน้อยหรือมีเวลาที่แบบไม่ได้อะไรมากคือดูเสร็จแล้วก็ พักไปเลยครับผมคือตามนั้นแหละคือแบบไม่ได้มีเวลางานก็ค่อนข้างที่จะนี่นิดนึงนะครับผมมีเวลาประชันชิดนิดหน่อยนะครับผมตามนั้นโอเคก็ มา เพื่อให้เสียเวลาอากาศนะผมบอกว่า ผมมีแววว่าจะวันนี้จะอัดเสียง3เรื่องติดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันว่าอาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะเบาๆไปหน่อยนะครับผมโอเคตามนั้นมาเรื่องที่11ครับผมเรื่องที่เราจะพูดถึงกันในซีซั่น Fall 2021นะครับเป็นแนวดราม่า supernatural เกี่ยวกับเรื่องราวของเกมแบบว่าเรื่องราวของแบบว่า มีพลังในการแบบว่าจะเป็นพระเจ้านะครับผมก็คือแบบว่าจะ มีบุคคลทั้ง12คนน่ะที่จะเป็นแบบถูกรับเลือกให้เป็นพระเจ้าในการที่แบบว่าจะมีคนเดียวที่ได้จะเป็นพระเจ้าของโลกใบนั้นนะครับผมก็จะเป็นพล็อตแนว ต่อสู้เพื่อแบบอยากจะเป็นพระเจ้าแนวแบบเอาตัวรอดแนวแบบเอาชีวิตรอดหรือแนวแบบอะไรตามเรื่องแบบเรื่องราวความเป็นแบบ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวแบบ อยากแบบพระเจ้าตามหาพระเจ้าเกมแบบ เกมท้าเกมล่าอะไรสักอย่างพวกเกมล่าเกมการชีวิตรอดอะไรประมาณนั้นนะครับผมตามนั้นโอเคเรื่องนี้ผู้แต่งเดียวกันกับ Death Note ครับผมเป็นเวอร์ชันมังงะนะครับผมเรื่องนี้ที่มีชื่อว่า Platinum End ครับผม Platinum End นะครับผมเรื่องที่11นะเป็นแนวดราม่า supernatural เกี่ยวกับเรื่องราวของ คัดเลือกนางฟ้านะครับผมที่มาคัดเลือกเป็นพระเจ้าองค์ใหม่ในการที่ต้องชนะทั้ง12คนในการเป็นพระเจ้านะครับผมตามนั้นก็เป็นเรื่องราวแบบว่า คล้ายๆพวกแบบซีรีส์อย่างมิไรนิกิหรือแบบพวกแบบเกมพระราชาหรือ5วิที่เราได้เห็นกันแบบใครจะเป็นผู้ชนะในการแบบเป็นโลกพระเจ้า5วิน่าจะไม่ใช่แบบเรื่องราวแบบว่าใครเป็นพระเจ้าโลกใบนั้นทำอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้นะผมตามนั้นโอเคก็ นี่คือเรื่องที่11ที่เราจะพูดถึงกันในซีซั่น Fall 2021 นะครับผมโอเคตามนั้นมาก่อนที่เราเข้าสู่เนื้อหาหลักผมจะมีบางสิ่งที่พูดด้วยกัน2ช่วงครับผม ที่จริงแล้วถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้ผมจะบอกว่าเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์แบบซับไทยนะครับผมที่ดูได้ที่ประเทศไทยแต่ว่าเรื่องนี้ต้องสารภาพกันก่อนนะครับบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีลิขสิทธิ์ในไทยเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะดูเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ก็ต้อง Crunchyroll ครับอันนี้ก็ต้องพูดไว้ก่อนไปดูที่ Crunchyroll ใครดูซับอังกฤษไม่ไหวก็รอกันก่อนน่าจะมีสักที่หนึ่งแหละมาลงสักวันหนึ่งอาจจะเป็น winter เลยหรือจะเป็น fall สักวันหนึ่งแต่ว่าน่าจะมีแน่นอนนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นณตอนนี้ไม่มีเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่กี่เรื่องนั้นที่ไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยนะสามารถดูได้ที่ Crunchyroll ไม่ก็ฟันนะแต่ฟันน่าจะไม่มีน่าจะเป็น Crunchyroll นะเพราะว่าผมก็ดูที่ Crunchyroll นี่แหละนะครับผมตอนนั้นโอเคดูแบบถูกลิขสิทธิ์ไม่มีซับไทยแต่ไปดูซับอังกฤษได้ที่ Crunchyroll ครับผมโอเคตามนั้นมาครับผมอย่างที่2ครับคืออย่างที่2ก็จะเป็นกรณีอย่างบางเรื่องคือ เรื่องเนี้ยที่จริงแล้วผมจะพูดว่าเรื่องเนี้ยแบบรายการสอบตอนแรกเป็นไงบ้างฮะจะเป็นรายการที่เราวิเคราะห์ความรู้สึกของอนิเมะว่าเรื่องเนี้ยในช่วงสามตอนแรกมีความรู้สึกที่เป็นยังไงมีความรู้สึกเรื่องนี้ไหมชอบหรือไม่ชอบมีจุดตรงไหนไหมโดยการจะมีการ spoil เนื้อหาแน่นอนแต่ว่า กรณีนี้เป็นเรื่องที่คล้ายๆกรณีอย่างเช่น Netflix ก็คือประมาณว่าผมจะไม่ spoil นะผมจะไม่วิเคราะห์เนื้อหาช่วง spoil เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นการพูดถึงความรู้สึกอย่างเดียวล้วนๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้จะไม่มี spoil คนที่ยังไม่ดูคนที่มาดูก็มาฟังความรู้สึกของผมได้นะว่าผมมีความคิดยังไงใครอยากดูเรื่องนี้มาฟังคำแนะนำจากผมได้นะครับผมตามนั้นโอเค เรื่องของความคาดหวังเรื่องนี้ เรื่องนี้จริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้คาดหวังนะคือผมก็รู้อยู่แหละว่าไอ้เรื่องเนี้ยผู้แต่งเดียวกันกับ Death Note แต่เอาตรงเลยว่าคือต้องเข้าใจนะว่าผลงาน ทุกคนอ่ะที่เป็นนักเขียนมังงะหรือนักเขียนนิยายอ่ะ ทุกๆคนอ่ะทำเรื่องใหม่ๆอ่ะมันจะไม่ค่อยดีเว้ยเรื่องที่ดีที่สุดของเขาอ่ะคือเรื่องที่เขาอ่ะมีความคิดหรือสร้างสรรค์มาที่สุดซึ่งนั่นคือ Death Note ใช่ก็เหมือนพูดเหมือนกรณีอย่างผู้แต่งพวกแบบถ้าเป็นแบบเหมือนคนที่แบบแต่งเรื่องดีๆมาแล้วก็แต่งเรื่องดีขึ้นมาอีกก็อันนั้นโอเคอย่างเช่นกรณีอย่างพูดถึงเรื่องของ Platinum End ก็จะเป็นแบบ Death Note ก็จะเป็น Platinum ใช่ไหมหรืออย่างเช่นถ้าเรายกตัวอย่างก็จะเป็นผู้แต่งคิโนะแล้วมาแต่งกันเกลอะที่มันก็ไม่ค่อยโอเคอะไรมากไม่ค่อยดีอะไรมากหรือผู้แต่งอย่างเช่นถ้าเราพูดถึงผลงานไม่ดีเช่นแบบ เรื่องไอ้ทุกะคีระแวงมาแต่งโฟไดพีจีอย่างเงี้ยมันจะเป็นกรณีนั้นคือมันจะไม่ค่อยดีอะไรมากซึ่งอันนี้เราต้องพูดไว้ก่อนนะว่าเรื่องเนี้ยผมไม่ได้คาดหวังกับมัน ในฐานะที่เป็นผู้แต่ง Death Note แต่เอาตรงอ่ะผมก็ไม่ค่อยแคร์แล้วว่าใครจะเป็นผู้แต่งใครอ่ะขอให้คุณเรื่องงานคือแต่งเรื่องดีแค่นั้นก็พอแล้วอ่ะประมาณนั้นอ่ะคือถามว่าเรื่องเนี้ยผมคาดหวังไหม คือตั้งแต่อ่านพล็อตเรื่องมาผมก็โอเคเข้าใจอยู่ว่ามันจะเป็นแนวแบบ ต่อสู้กันเอาตัวรอดเพื่อแบบอยากจะเป็นพระเจ้ามีเรื่องราวดราม่า supernatural อะไรต่างๆมันก็มีแบบอะไรประมาณนั้นใช่ไหมซึ่งพอดู trailer มาผมรู้สึกแบบ แปลกๆกับการเล่าเรื่องราวนำเสนออะไรบางอย่างนิดหน่อยแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนะผมตามนั้นคือผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้แหละคือง่ายๆคือผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้ครับผมพูดแบบตรงๆเลยคือแบบผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้แล้วก็ผมก็รู้ว่าเป็นผู้แต่งแนวโน้มแต่ว่าผมก็ไม่ได้แคร์มันมากเพราะว่าน่าจะไม่มีใครสนใจเรื่องนี้นะผมอาจจะมีแบบไม่กี่คนนั่นแหละอาจจะเป็นแบบคนที่ติดตามผลงานมังงะ Death Note มาแล้วก็เลยแบบมาตามเรื่องนี้มาครับผมแต่เรื่องนี้มี LCA ไทยแล้วนะไปหาอ่านได้นะผม Platinum End อ่ะเรื่องนี้มี LCA ไทยน่าจะจบแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าลงหมดหรือยังแต่ว่าล่าสุดผมเห็นประมาณ8เล่มมั้งนะครับผมตอนนั้นโอเคก็ มาส่วนเรื่องของสตูดิโอนะผม Sigma MD Sigma MD นะผมเคยคือเรียกว่าเป็น สตูดิโอหน้าใหม่ที่เคยทำอย่างเช่นเนจูโนซูโซเมะที่เป็นแบบเป็นแนวแบบ พบรักกันในโลกออนไลน์ที่มันเป็นแนวที่โอเคมากเลยเรื่องนั้นแล้วก็ซีรีส์ผลงานล่าสุดของเขาคือ Little Spring ก็คือตัวของมาเลสแล้วก็ซีรีส์ไอ้มังกรอะมังกรหาบ้านมังกรนะผมตามนั้นก็คือเป็นซีรีส์ที่ เราก็ต้องพูดง่ายคืองานภาพตัวเองแต่เรื่องก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมตามนั้นโอเคมาต่อไปคือตัวของผู้กำกับและคนบทเราก็ต้องพูดไว้ก่อนนะครับผมว่าผู้กำกับมี2คนนะครับผมตอนนั้นคือถ้าตัวของผู้กำกับจะเป็นตัวของคิเสคาซึจิกะ คนคนนี้ต้องเรียกได้ว่ามีผลงานมากมายนะแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนในเชิงกำกับอ่ะเขาไม่ได้เป็นสายกำกับอ่ะเขาเป็นสายแบบช่วยเหลือในการสายอนิเมะเขาอยู่กับวงการมายาวนานนะสาวคนเนี้ยก็อายุประมาณ แก่ๆแล้วอะ40-50แล้วอะแล้วก็เอาตรงอะคือเรื่องเนี้ยเราต้องพูดไปก่อนว่าเรื่องเนี้ยเป็นผลงานกำกับเรื่องแรกครับแต่ว่าเขามีประสบการณ์การทำงานมาอย่างยาวนานแล้วนะครับผมตามนั้นส่วนในคนนึงคือตัวของทากาฮิชิฮิเดยะครับผมจากซีรีส์เคโจไอสาว บันไทยชนกันน่ะนะครับผมไอกีฬาบันไทยชนกันแหละแล้วก็เสียงปริศนาพาใจฝันแล้วก็ผลงานล่าสุดอย่างโจโจ้ภาคที่5ใช่ไหมไอโจโจ้ภาค4อ่ะเออใช่โจโจ้ภาค4ถูกต้องภาค4หรือภาค5วะภาค5เออเขาจะไม่ผิดภาค5นะครับผมตามนั้นโอเคก็ตามนั้นนะส่วนตัวคนเขียนบทจะเป็นตัวของฮิโรซึเมะชินอิจิครับผมจากซีรีส์ไฮเตะพ่อบ้านจะบ้านสกิดแดนครับผมแล้วก็ตัวของแก๊งสตาร์นะครับผมแก๊งสเตอร์นะครับผมแล้วก็ตัวของ Persona นะครับผม Persona 5 The Animation แล้วก็ตัวของกิมเนี่ยผลงานล่าสุดของเขากิมเนี่ยครับผมตามนั้น ถ้าดูจาก สตูดิโอตัวผู้กำกับคนบทสตูดิโอผมไม่แคร์แล้วแคร์ว่างานภาพออกมาดีแค่นั้นแต่ว่าผมสนใจตัวของผู้กำกับคือถ้าเราตัวพูดตัวคนเขียนบทอะ คนเขียนบทเอาตรงเลยนะเขียนบทเนี่ยจริงจังก็ไม่รุ่งอะ <laughs> คือก็ไปแบบเป็นแนวแบบเป็นแนวแบบปกติ slice อะเขาเขียนเก่งนะถ้าดูจากแบบซีรีส์ไฮเตะเนี่ย Sket Dance อย่างเงี้ยเออ Sket Dance อย่างเงี้ยก็ดีใช่ไหม Sket Dance หรือพวกแบบ ไออย่างเช่น Persona 5 Gangster ก็ Gangster ก็โอเคสุดอะแต่กิมเนี่ยมันก็ไม่ดีเลยมากใช่ไหมพอเป็น Persona 5 ก็ไม่ดีเลยนะผมตามนั้นเองเวอร์ชันอย่างเงี้ยแต่พอเป็นคนผู้กำกับอะ อันนี้เราเข้าใจอยู่ว่าเขาเป็นผู้กำกับหน้าใหม่แต่ว่าประสบการณ์เขายังพอมีอยู่บ้างเขาเคยทำแนวดังๆมามากมายนะเอาตัวอะส่วนตัวของทากาฮิชิฮิเดยะเนี่ย คือถ้าเป็นผลงานล่าสุดเขาอย่างโจโจ้อะเราโอเคกับมันได้เลยเพราะว่าโจโจ้ยังไงมันดีอยู่แล้วแต่ว่าพอเป็นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาจะเขียนแนวลักษณะอย่างนี้มาว่าเพราะว่าโจโจ้มันไม่เน้นดราม่าพลัง supernatural ไปชิงปรัชญาอะไรขนาดนั้นไงนะครับผมตามนั้นโอเคก็ถามว่าเรื่องนี้ผมดูจากผู้กำกับและคนบทผมสนใจกับมันไหมก็ไม่สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเรื่องนี้น่าจะโอเคได้นะครับผมตามนั้น โอเคเรามาพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผม คือเรื่องเนี้ย Platinum End อ่ะผมต้องพูดไว้ก่อนนะมันจะเป็นสไตล์แนวคล้ายๆมิรานิกิ กับเกมพระราชาแต่เอาตรงเลยนะครับว่าอารมณ์ผมไม่อยากยกเกมพระราชาแต่ว่าผมยกว่าสไตล์กันว่าจะมีตัวแทนคนเดียวที่กลายเป็นพระเจ้าแล้วก็ reset โลกใบใหม่แล้วกลายเป็นโลกใบใหม่อะไรแบบเนี้ย คือประมาณนั้นเลยแบบเหมือนมันจะคล้ายๆมิรานิกิอ่ะประมาณนั้นผมประมาณนั้นคือล่าจนคนสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นพระเจ้าอ่ะคล้ายๆงั้นเลยเว้ยแต่ผมก็ไม่รู้กันว่ามิรานิกิหรือ Platinum End อะไรมาก่อนนะครับผมตอนนั้นแต่ว่าอ่ะ พูดกันง่ายๆก็คือ Platinum End อ่ะเป็นอนิเมะที่ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ย ผมว่ามันโอเคนะมันโอเคแต่มันยังมีความธรรมดาอยู่มันเป็นแค่ปูเนื้อเรื่องแหละมันเป็นแค่ปูเนื้อเรื่องนะผมตามนั้นมันแค่การปูเนื้อเรื่อง3ตอน4ตอนยังไม่มีซีนที่แบบว่ามีอะไรสำคัญอะไรมากมีเรื่องราวอะไรต่างๆแต่เรื่องนี้ผมไม่รู้กันว่ามันจะเน้นซีนดราม่าอะไรขนาดนั้นไหมแต่เอาตรงๆแล้วอะผมอันนี้ต้องพูดไว้ก่อนนะว่า ผมรู้สึกสงสัยว่า Platinum End อะคือผมไปเห็นเวอร์ชั่นตัวของมังงะผมเห็นคะแนนแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนะผู้แต่ง Death Note คะแนนต่ำกว่าได้คะแนนต่ำกว่า7เนี่ยนะมังงะอันนี้คือจริงๆแล้วมังงะเรื่อง Platinum End จบแล้วนะครับผมก็คือผมแบบเห็นคะแนนแล้วแบบแปลกใจจังวะผมเลยลองไปดูตอนจบเว้ย ซึ่งอะทำให้ผมรู้สึกแบบว่า คือความรู้สึกของผมอะผม3ตอนแรกผมรู้สึกโอเคเว้ยแต่พอผมเห็นตอนจบปุ๊บอะยังไงเรื่องเนี้ยเอาตอนเรื่องเนี้ย24ตอนครับเรื่องนี้24ตอนแต่ถ้าเราพูดถึงกันเลยนะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ทำจบแน่นอน24ตอน และผมก็รู้สึกว่าตอนจบมันอะ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน คือ ต้องพูดไงดีอะผมสิ่งที่ผมไม่อยากให้ดูผมจะไม่ดูเรื่องนี้ต่อเพราะว่าตอนจบมันนี่แหละ คือตอนจบอะเราก็เข้าใจได้อยู่ว่าไอ้จุดประสงค์ของพระเอกอะพระเอกมันอยากเป็นอย่างนี้แต่แรกพระเอกมันอยากนั้นตั้งแต่แรกแล้วไงพระเอกมันอยากนั้นตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่า พอตอนจบมาปุ๊บผมรู้สึกว่า มันดูเป็นตอนจบที่พยายามแฝงอะไรสักอย่างที่มันมากเกินไปอ่ะคือถ้าเราเป็น Platinum End อ่ะคุณเดี๋ยวคุณถ้าคุณเวอร์ชันยังไม่ทำตอนจบนั้นนะคุณจะงงมากเลยว่าเพื่อ อย่างนี้เลยคือแบบ มันจบสไตล์เดียวกันมันจบสไตล์อาจารย์แก่อ่ะกูเข้าใจอยู่เว้ยว่าอาจารย์แก่เขาทำอย่างนี้ตั้งแต่ Death Note แล้วเวอร์ชัน Death Note เวอร์ชันอนิเมะยังจบอย่างนั้นมันโอเคแล้วเว้ยเวอร์ชันนั้นอ่ะโอเคมากเว้ยแต่พอเป็น Platinum End อ่ะผมรู้สึกว่าการเป็นตอนจบสไตล์เหมือน Death Note มันรู้สึกว่า เอาสไตล์มาแล้วมันใช้แล้วมันรู้สึกแบบมันใช้แบบเพื่อมันเลยกลายเป็นซีรีส์ที่แบบมันไม่ได้มีความน่าจดจำอะไรอันนั้นในเวอร์ชันมังงะมันเลยกลายเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเป็นจุดด่างพร้อยของอาจารย์แกทั้งที่ว่า Death Note เขียนดีมากแต่พอเป็น Platinum End ปุ๊บอ้าวจบเลย พยายามยัดปรัชญาพยายามยัดอะไรต่างแฝงเหมือน Death Note แต่สุดท้ายก็ตายเหมือนก็ ไม่ได้ดีเท่า Death Note เลย คือผมรู้ตอนจบหมดแล้วไงผมเลยรู้แบบว่าไอ้เหี้ยเลย กูจะดูไปทำไม นะครับผมตามนั้นเลยคือแบบเอ้ยเชี่ยกูเห็นตอนจบแล้วกูจะถามว่าดูทำไมแต่ผมก็อยากดูเพราะว่า ในเวอร์ชันอนิเมะอ่ะมันจะนำเสนอได้โอเคไหม แต่ว่าเอาตรงเลยนะผมดู3ตอนแรกเนี่ยผมเลยรู้เลยว่าไอ้20ตอนนี้เนี่ย24ตอนเนี้ยแม่งสู้มิไรกิไม่ได้หรอก มิไรกิมันนำเสนอดีกว่าเว้ยอันนี้พูดตรงเลยมิไรกินำเสนอความเกมล่าท้าเกมล่าอะไรสักอย่างดีกว่าเยอะแต่เป็นซีรีส์มิไรกิอ่ะผมมองว่า มันเลยโดนเปรียบเทียบคืออย่างงี้ต้องดีกว่ามันเลยโดนเปรียบเทียบกับมิไรกิเพราะว่ามิไรกิมันมาตั้งแต่ปี2001แล้วเรื่องนี้มันเพิ่งมา2021มันเลยโดนเปรียบเทียบได้ว่า มันเหมือนพยายามเอาสไตล์มิรากิมาแต่เอาตรงแล้วมันไม่ใช่กันคือสไตล์มันต่างกันเยอะนะผมเพราะว่าการปูเรื่องราวอะไรต่างในตอนแรกเราก็รู้ใช่ไหมพอไปตอน2ตอน3ตอน4ตอนนี้ออกมาแล้ว ผมดู4ตอนไปแล้วผมเลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย มันก็พอมีอะไรที่มันน่าสนใจคือสิ่งที่ผมอะสนใจกับเรื่องเนี้ยมันคือเรื่องราวของพลังมัน พลังของไอเนี้ยคือถ้าเราพูดถึงตัวเรื่องย่อของไอตัวเนี้ยคือซีรีส์คือมิไลนะครับผมหนึ่งพยายามฆ่าตัวตายแต่มีนางฟ้าปรากฏมาให้เข้าร่วมคัดเลือกเป็นพระเจ้าองค์ใหม่นะครับผมซึ่งต้องชนะด้วยตัวแทนอีก2คน ภายใน999วันจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รับพลังนั้นนะครับผมประมาณนั้นคือเอาตรงเลยนะ ไอคอนเซปต์เนี่ย ผมเข้าใจคอนเซปต์สไตล์มันอยู่คือ สไตล์พี่แกพยายามจะคิดอะไรเรื่องโลกเนี้ยคือจะมีนางฟ้าที่แบบว่า พยายามคัดเลือกที่เป็นพระเจ้า คือโหถ้าเราพูดถึงระบบของ Platinum End คือแบบคิด เอามาพูดแบบ <laughs> คือไม่อยากพูดเยอะไปดูเองว่าไอ้ระบบการแบบต้องมาเลือกเป็นพระเจ้าต้องทำอะไรบ้างคือมันก็ต่อสู้กันปกติจะเหลือเป็นคนคนเดียวแล้วก็กลายเป็นพระเจ้าอะประมาณนั้นแหละซึ่งผมก็รู้แล้วตอนจบว่าเป็นไงผมเลยแบบเออกูจะพูดอะไรต่อดีวะก็ประมาณว่าอ่ะ พระเจ้าแบบไอพระเจ้าคนก่อนอะมันพยายามแบบมันอยากจะให้มนุษย์อะสักคนหนึ่งอะเป็นพระเจ้าองค์ใหม่ โดยการที่แบบว่าไอให้นางฟ้าเนี่ยนางฟ้ามันจะเรียกแบบนางฟ้าไอเรื่องเนี้ยอันเนี้ยเรื่องที่พูดไปก่อนนะนางฟ้ามียศ <laughs> นางฟ้ามีระดับเว้ยระดับว่ารุ่นนี้ได้มีอะไรนี้รุ่นนี้มีพลังนี้รุ่นนี้มีระดับพิเศษที่สามารถเลือกเป็นพระเจ้าได้อะไรวะเนี้ยคือแบบว่า นางฟ้าที่โดนปรากฏมาจะเป็นมีพลังพิเศษอะไรสักอย่างที่ทำให้แบบกลายเป็นผู้คัดเลือกแค่12คนอะ12คนนั้นเนี่ยจะมาจากนางฟ้าที่มีพลังพิเศษของมันเลยเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยตัวละครเยอะก็จะไม่แปลกใจเหมือนคล้ายๆมิเรกิอะมิเรกิตัวละครก็เยอะซีรีส์นี้ก็เยอะบวกไม่พอซีรีส์นี้มีนางฟ้าอีกตัวละครมาเลยเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นใครจะจำตัวละครอ่ะจำให้มันแม่นๆหน่อยว่าบางตัวละครที่มันโผล่มาตอนเนี้ยถ้าเราพูดถึง3ตอนเนี้ยอ่ะ3ตัวละครที่มันโผล่มาตอนเนี้ย ครับเดี๋ยวนะ บทค้างโอเคบทมาค้างคือ3ตัวละครบทเนี้ยเราจำไม่เลยมีไร คือเอาตรงอ่ะถ้าเราพูดถึงเนื้อเรื่องมันอ่ะเนื้อเรื่องมันตอนนี้คือไม่มีอะไรมากเลยผมพยายามที่จะพูดให้มันแบบ มันมีอะไรที่มันมากกว่านี้ไม่งั้นมันจะจบเลยไงคือแบบมันไม่มีอะไรมากจริงๆมันแค่ไม่เลือกเราว่าพระเอกกูฆ่าตัวตายแล้วอยู่ดีก็มีพระเจ้ามาแล้วก็แบบว่าอยู่ดีก็โดนไอ้นี่อยู่ดีก็โดนเข้าไปอยู่ในเป็นแบบให้เป็นผู้คัดเลือกพระเจ้าองค์ใหม่ในการแบบว่าต้องเอาตัวรอดต่อสู้จนกลายเป็นพระเจ้าอะไรได้แค่นั้นจริงครับผมแล้วก็มีถามว่ามันมีเรื่องราวที่ลึกซึ้งอะไรไหมมันก็มีเรื่องราวแค่ตัวละครแค่นั้นเรื่องราวตัวละครเรื่องราวการต่อสู้ที่มันดูแบบ คือผมอันนี้ผมไม่ว่านะคนที่ตามคนที่เป็นแฟนคลับ Platinum End นะผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบดีไซน์ชุด <laughs> มันเหมือนแบบ คือตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าบางตอนปัญญาอ่อนเลยคืออยู่ดีแบบมึงแต่งตัวซุปเปอร์ฮีโร่มาต่อยกันคือแบบ คือเอาตรงเลยนะดีไซน์ชุดอะเวอร์ชันมังงะเวอร์ชันมังงะที่ผมเห็นผมก็รู้สึกแบบ คือผมคิดอย่างนี้ไว้ว่าถ้ามึงมีพลังอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องแต่งตัวเหมือนเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อะไรขนาดนั้นหรอกมึงทำตัวปกติแล้วมึงก็ใช้พลังปกติไปเลยเว้ยกูเห็นบางคนแม่งแต่งตัวซุปเปอร์ฮีโร่หาอะไรก็ไม่รู้แต่งตัวพลังแบบใส่สีเขียวนางเอกยังใส่อะไอ้นางเอกซากิอะนางเอกพระเอกนางเอกชื่อซากินะครับผมนางเอกยังใส่อะไม่รู้เป็นนางเอกจริงป่ะนางเอกมันใส่อะคือแบบ อะไรเนี่ย คือแบบ กูเข้าใจอยู่ว่ามันพยายามเท่แต่แบบ มึงสู้กันแบบปกติใช่ไหมเหมือนมิไรเกียเหมือนมิไรเกียสู้แบบปกติแต่เรื่องนี้มันมีพลังเข้ามาก็สู้แบบโดยใช้พลังปกติก็ได้มีบินแล้วก็ใช้พลังปกติหรืออะไรก็ตามแต่ว่า <laughs> คือผมไม่ชอบการต่อสู้ที่แบบต้องอยู่ดีต้องใส่ชุดหาอะไรก็ไม่รู้อะเอาปกติได้ไหมนะครับผมตอนนั้นคือปกติมันก็โอเคแล้วเว้ยแต่ก็ตามนั้นแหละผมคิดอะไรเยอะได้เพราะว่ายังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วตั้งแต่ต้นยันจบอะนะครับผม ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ มาตัวละครถ้าเราพูดถึงตัวของลักษณะเนี่ยตัวละครเรื่องนี้คือเราต้องพูดไว้ก่อนครับว่า เรื่องนี้เราจะมองมุมมองของสไตล์ของพระเอกอย่างหนึ่งคือพระเอกมันจะเป็นทรงคล้ายๆแบบกูไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับผมคือประมาณว่าอ่ะพระเอกเรามันอยากตายเพราะว่าชีวิตฉันมันไม่เหลืออะไรแล้วฉันก็ไม่มีเพื่อนฉันก็ไม่มีครอบครัวครอบครัวฉันโดนแบบเพราะว่าฉันโดนแบบเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง คนที่ดูแลฉันต่อก็ทารุณฉันอะไรแบบนี้คือแบบมันก็พยายามแบบเล่าเรื่องเราพระเอกเราตายใช่ไหมแล้วก็ไปอยู่ดีก็ได้พลังอะไรมาแต่นี้พูดไว้ก่อนนะ นางฟ้าอันนี้กูสุดตัวเลยนางฟ้านักเซโคตรน่ารัก เหมือนแบบมันเหมือนแบบคนปกติสุดในนางฟ้าคือนางฟ้าจะมีแบบไอ้ที่เราเห็นเนี่ยนางฟ้ามันจะมีลูกเข้มๆเลยใช่ไหมแต่พอมันแบบไอ้ตัวของนางฟ้าของมิไลอ่ะไอ้นักเซอ่ะแล้วอันนี้พูดถึงนักเซเลยโอ้โห ไอ้นักเซน่ารักมากแต่พอรู้ว่าตอนจบเป็นไงนักเซตอนนี้ผมตอนรู้ตอนจบนักเซไปนักเซมันคนปกติอะแต่ว่าความคิดของมันจะลักษณะนางฟ้าทุกคนคือทำไมไม่ฆ่าล่ะทำไมไม่ฆ่าล่ะทำไมไม่ฆ่าทำไมไม่ฆ่าเพื่อให้แบบว่านายจะได้มีเอาตัวรอดทำไมไม่ใช้ไอ้นี้ล่ะอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงพลังก่อนเพราะไงเขาอธิบายมาตั้งแต่เวอร์ชั่นของเรื่องย่อแล้วคือว่า ใครอยากดูเรื่องนี้เดี๋ยวเราพูดถึงอันนี้ก่อน คือตัวของพระเอกเราอ่ะมันจะได้ไอตัวของปีกแล้วก็ได้แบบลูกศรสีแดงสักอย่างอ่ะแต่ว่าไอ้ลูกศรสีแดงนั้นจะเป็นอะไรอย่างแต่ว่าลูกศรสีขาวคือไอ้เรื่องของนางฟ้าที่แบบว่าตัวของตัวละครบางคนได้อะไรเนี่ยมันจะมีพลังอย่างเช่นแบบ ไอ้ยศนี้ไอ้ระดับนี้มีพลังมีปีกให้นางฟ้ายศนี้มีนางฟ้ามีลูกศรแดงลูกนี้มีนางฟ้ามีปีกนางฟ้ามีลูกศรแดงลูกศรเขียวลูกศรขาวลูกศรแดงคือมันจะปักปุ๊บอะ ปักปุ๊บจะทำให้คนคนนั้นอะรักเราทันทีเว้ย คือประมาณว่าเหมือนมันมีข้อจำกัดอยู่คือแบบไอ้พลังนี้มันมีข้อจำกัดอยู่นะแต่ว่าอันนี้พูดไปก่อนคือไอ้ปีกนางฟ้ามันสามารถบินได้แต่ว่าคนคนนั้นอะไม่เห็นว่าตัวเราบินอยู่เอ้ยไม่เห็นว่าเราอะ คือไม่ง่ายง่ายๆคือไม่เห็นปีกนั้น คือจะมีแค่ไม่กี่คนนั้นคือตัวของนางฟ้าที่ได้รับพลังนางฟ้าเหมือนกันถึงจะเห็น นะผมว่านั้นคือบินได้อิสระมาก นะครับผมแต่ว่าเราพูดถึงลูกศรสีแดงก่อนลูกศรสีแดงมันจะมีข้อจำกัดอยู่แต่ว่าลูกศรสีแดงอ่ะมันจะเป็นประมาณว่า ฉันแบบว่าเป็นสีแดงคือประมาณว่าลูกศรที่สามารถที่จะ ปักปุ๊บสามารถให้คนคนนั้นอ่ะรักเราหรือจะให้คนคนนั้นอ่ะตายก็ได้หรือจะให้คนคนนั้นอ่ะไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ตามใจเขาว่าเขาเชื่อฟังนายแล้วเอาง่ายคือลูกศรสีแดงอ่ะสามารถทำให้ผู้หญิงเราเป็นแฟนได้ประมาณ20กว่าคนอ่ะประมาณนั้นเลยครับผมแต่ว่าเรื่องไอ้แฟนประมาณ20กว่าคนมันมีพล็อตในช่วงตอนที่2อยู่แต่ว่ามันก็แต่มันก็อันนั้นไปนะผมตอนนั้นคือประมาณว่าไอ้ลูกศรสีแดงอ่ะมันสามารถทำเหี้ยอะไรก็ได้สามารถนี่คนมึงสามารถ ADR แฟนคน มึงสามารถ ADR แฟนเพื่อนได้มึงสามารถให้ขโมยเงินมึงสามารถให้ไม่ตำรวจเชื่อใจมึงได้มึงสามารถเป็นนายกได้ด้วยลูกศรสีแดงอ่ะกูพูดอย่างนี้เลยคือแบบอย่างนี้เลยเว้ยคือลูกศรสีแดงมันสามารถเป็นเหี้ยอะไรก็ได้อ่ะสามารถให้ทุกคนอ่ะในโลกเนี้ยสามารถแบบอะไรก็ได้แต่ว่ามันมีข้อจำกัดของไอ้นี่อยู่ไอ้ฉันเราก็ต้องใช้ระวังหน่อยอะไรแบบนี้นะผมตอนนั้นมันมีข้อจำกัดอยู่อาจารย์ มันเหมือนแบบพลังนี่แบบว่าโคตรเก่งเว้ยแต่ว่า เราเข้าใจอยู่ว่ามันไม่ได้ทำให้มันเก่งอะไรนั้นคือเราก็ต้องชมความดีความชอบของการผู้แต่งอย่างหนึ่งคือ มันควบคุมพลังให้ไม่ถึงขั้นแบบ overpower ขนาดนั้นเพราะว่าลูกศรสีแดงมันมีข้อจำกัดอยู่ว่าต้องปักแค่กี่คนนะต้องมีข้อจำกัดประมาณนี้นะอะไรเนี่ย ส่วนไอ้ที่มัน overpower จริงอ่ะมันคือลูกศรสีขาวซึ่งมันก็มีแค่ยศระดับแบบพิเศษแล้วนั้นอ่ะไอ้ลูกศรสีขาวคือลูกศรที่บอกว่าปักคนนั้นทีตายเลย ลูกศรทีนั้นคือโดนทีเดียวตายเลยคือแบบว่าเป็นเหมือนกระสุนหนึ่งอ่ะที่อยู่โดนปุ๊บ one shot kill เลยโดนส่วนไหนก็ไม่รู้อ่ะว่าตายเลยสมมติแบบโดนยิงขาเนี่ยตายโดนยิงตรงกลางโดนยิงประมาณมือตาย คือง่ายคือโดนตรงไหนก็ไม่รู้ตายหมดอ่ะแต่ว่าลูกศรคือมันพลังมันจะเวอร์นิดนึงคือลูกศรมันจะแบบมันยังไงมันก็โดนตรงกลางอ่ะลูกศรมันเร็วมากเว้ยคือง่ายคือไอ้ลูกศรแบบเนี้ยมนุษย์บนโลกเนี้ยมนุษย์อ่ะที่ไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่ที่ได้พรของปีกมาเนี่ยไม่สามารถหนีล้นได้ 100% ครับง่ายๆคือคุณสมมติคุณวิ่งหนีปุ๊บยังไงคุณก็ไม่รอด สิ่งที่รอดตอนนั้นคือปีกนางฟ้านั้นนะครับผมปีกนางฟ้านั้นคือรอดที่เหลือไม่รอดง่ายๆคือมนุษย์ไม่สามารถหนีได้ เพราะฉะนั้นอ่ะมันเลยกลายเป็นพลังพิเศษที่ตอนเนี้ยมีพลังพิเศษแล้วเราก็ต้องรู้ถึงนิสัยคนซึ่งมันนำเสนอเรื่องราวของนิสัยคนว่าคนคนนี้ได้รับพลังนี้ไปทำอะไรคนนี้ได้รับพลังนี้ไปทำอะไรคนคนนี้ไปรับพลังนี้ทำอะไรซึ่งได้เห็นมุมมองของตัวละครเสริมบ้างตัวละครนี้บ้างว่าตัวละครพระเอกเรามีพลังนี้ไปเพื่ออะไรตัวละครอย่างนางเอกเรามีพลังนี้ไปเพื่ออะไรตัวละครอื่นอย่างเช่นตอนเนี้ยมันก็โผล่มา2ตัวละครมันมีตัวละครเช่นแบบ คาดะมาแล้วตอนที่3ผมขาวหรือตัวละครไอ้มุมมองของนางฟ้ามัวอะไรอย่างที่แบบว่า ในอนาคตจะเป็นไงต่อเราก็ต้องรอดูกันแต่ถ้าเราพูดง่ายๆคือ ให้แนะนำจริงๆอ่ะ คือเนื้อสัตว์ตอนแรกมันยังไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากแต่ว่ามันมีเรื่องราวที่แบบว่ามีพลังพิเศษมีพลังแบบในการแบบคัดเลือกให้เป็นพระเจ้าองค์ใหม่มีอะไรตามที่มันแบบ มันก็ดูเวอร์มีความน่าสนใจอยู่แต่ว่าเอาตรงนะผมขัดใจชุดตัวละคร ขัดใจชุดที่มันแบบมึงจะเป็นแบบ Power Ranger อะไรขนาดนั้นวะตามนั้นนะผมแต่ว่าเอาตรงแล้วเนื้อเรื่องมันน่าสนใจนะกับมุมมองของตัวละครที่อาจจะมีความ edgy บ้างแต่ว่ามันก็โอเคอยู่แต่เอาตรงแล้วผมก็มองว่าอย่างนี้ว่าเรื่องนี้ Platinum End ไม่สามารถสู้มิไรนิกิได้อันนี้ความรู้สึกของผมเลยว่ามันยังไม่สามารถสู้มิไรนิกิได้แล้วก็ถามว่าทำไมผมถึงเที่ยวมิไรนิกิก็มันเป็นแนวเดียวกันเลยฮะมันจะเปรียบเทียบได้ไหมล่ะนะครับผมตามนั้นคือผมเอาง่ายๆคือมันต้องมีอะไรเปรียบเทียบอยู่แล้วนะครับผมตามนั้นโอเคเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โอเคผมรู้สึกโอเคกับมันแต่ว่ายังไม่ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมตามนั้นโอเคเรื่องของงานแอนิเมชัน Sigma MD ถ้าผมดูจากทีมงานมาผม Art Director อ่ะเอา Art Director นี่แบบโอ้โหดีมากเลย คือผมเนี่ยดูจากทีมงานมาผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย งานเรื่องนี้โอเคนะ งานเรื่องนี้งานภาพเรื่องนี้ดีแต่ยังไม่ถึงขั้นเวอร์วังในขนาดนั้นนะผมงานภาพ ของ Sigma MD ดีมากนะผมโอเคจริงนะโอเคก็แต่ว่าไม่ถึงขั้นเยี่ยมนะแต่ว่าเป็นงานที่โอเคนะผมตอนนั้นตัวเรื่องของประกอบนักพากย์ก็ตอนนี้คือนักพากย์2ตัวละครนักพากย์อะไรต่างคืออันนี้พูดตรงมานักพากย์ดีตามมาตรฐานทุกตัวละครที่มันโผล่มาตอนนี้ก็มีแค่ประมาณ 4-5 ตัวละครใช่ไหมแต่อันนี้ผมชื่นชมตัวละครนักเสนักพากย์น่ารักมากก็ตัวของโอกิระยุยอ่ะไม่แปลกใจหรอกโอกุระยุยอ่ะก็ไม่แปลกใจว่าหนังนะครับผมตอนนั้นโอเคก็นักพากย์ตามมาตรฐานส่วนเรื่อง sound ประกอบ เพลงเปิดมันปิดเพลงเปิดนะผมเพลงเปิดชื่อเปอร์เซ็นต์นะครับผมเซนโดยตัวของแบทเมดครับผมโอ้เพลงเปิดเอ้ยเพลงเปิดผมโอเคนะเพลงเปิดผมชอบมากส่วนเพลงปิดชื่อว่าโคฟูรุรอนครับผมโดยตัวของยูมิราชิตะครับผมเพลงปิดโอเค ส่วนอันนี้พูดตรงแล้วส่วนตัวนะเพลงเปิดซีซั่นนี้มันอะไรก็ไม่รู้โคตรโหดเลย <laughs> นะครับผมตอนนั้นส่วนด้านของ sound ประกอบ sound ประกอบเรื่องนี้นะครับผมได้คนทำเพลงมาจากกิเรกตันนะครับผมซึ่งโอเคส่วนด้าน sound ประกอบเรื่องนี้ผมว่าเป็น sound ประกอบที่ถ้าเราฟังนะตอนเนี้ย ยังเป็น sound ประกอบที่ยังไม่ได้ดีอะไรมากนะความรู้สึกผมเป็น sound ประกอบที่โอเคนะผมแต่ยังไม่ได้ดีอะไรมากนะครับโอเคตามนั้น โอเคเรามาสรุปคะแนนของ Platinum End ครับผม Platinum End นะ3ตอนแรกนะผมเป็นเรื่องราวของดราม่า Supernatural นะผมจิตวิทยาที่มีเรื่องราวแบบว่า มีตัวละคร หนึ่งที่อยู่ดีก็อยากจะฆ่าตัวตายมีพลังของเป็นพระเจ้าแล้วก็มีนางฟ้าที่แบบเลือกคัดเลือกเป็นพระเจ้าในการแบบได้ต่อสู้เพื่อเป็นพระเจ้าองค์ใหม่งานก็จะคอนเซ็ปต์ใจสกายมีอะไรไม่ดีแต่ว่าเอาตรงแล้วมันมีเรื่องราวที่นี่น่าสนใจกับพลังเรื่องราวของมุมมองจิตวิทยาอะไรต่างๆที่มีความน่าสนใจแต่ก็ต้องพูดอย่างนั้นก็คือ เอาตรงอ่ะไอ้มิรานิกิอ่ะตอนเนี้ยมันยังสู้ มันไอ้ Platinum End เนี่ยมันยังสู้มิรานิกิไม่ได้เอาตรงในความรู้สึกผมน่าอันนี้ผมพูดกันง่ายคือผมรู้ตอนจบมาแล้วว่ามันจะเป็นไงแต่ว่าเอาตรงแล้วนะความรู้สึกของผมคือ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่โอเคเอาตรงกับพูดแต่ในโน้ตแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมมองรู้สึกว่าผมอาจจะไม่ดูแน่นอนในอนาคตอาจจะมีแววเพราะว่าผมดูตอนจบแล้วแล้วก็การดำเนินเรื่องนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่มันสำคัญมากแต่ก็ต้องยอมรับแล้วว่ามันมีจุดที่น่าสนใจอยู่ว่า เราจะเห็นพระเจ้าตัวละครอื่นเห็นมุมมองตัวละครอื่นที่สามารถแบบ เอาสามารถแบบให้เราลุ้นว่าไอ้ตัวของพระเอกเราจะสามารถเป็นพระเจ้าได้หรือไม่อะไรแบบนี้นะครับผมตอนนั้นคือมันก็เป็นเรื่องราว survival ที่ถ้าใครชอบแนวนี้ก็อาจจะชอบไปเลยนะครับผมตอนนั้นโอเค Platinum End นะสามตอนแรกผมให้ที่6คะแนนนะ6คะแนนเพราะว่าผมยังโอเคกับซีรีส์นี้ผมมองว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้แย่อะไรมากนะครับผมยังไม่ได้แย่มากเพราะว่าเรื่องเนี้ยเอาตรงเรื่องนี้มีจุดที่น่าสนใจคือไอ้เรื่องราวพลังมันหรือเรื่องราวของมุมมองของแต่ละตัวละครที่คนได้รับพลังมาเรื่องราวของการเป็นพระเจ้าเรื่องราวต่างๆที่มันแบบแสงปรัชญาอะไรบ้างก็รู้สึกแบบมีความน่าสนใจอยู่แต่ก็เอาตรงนะครับผมมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นคือสามตอนแรกยังไม่มีอะไรน่าสนใจบวกไอ้ตอนนี้ถึงด้วยคือยังไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากแต่ยอมรับว่าเรื่องเนี้ยมันยังโอเคอยู่นะครับผมตอนนั้นโอเคก็ Platinum End ผมให้6เต็ม10แล้วสามตอนแรกเหมาะสมไหมก็เหมาะสมแล้วกันทั้งหมดเลยถามว่าผมแนะนำไหม คือเอาตรงเลยนะเรื่องราวของแบบว่าเป็นไอเรื่องราวการเอาชีวิตรอดเกมล่าถาเกมล่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าSurvival อะไรใช่ไหมผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยก็ถ้าแนะนำก็แนะนำได้ถ้าใครชอบแนวอย่างนี้นะครับผมตามนั้นส่วนใครไม่ชอบก็ ไม่เลยกิครับผมตามนั้นโอเคก็ Platinum End ผมให้ที่6คะแนนนะสามตอนแรกครับโอเคก็จบสำหรับการพูดถึงอนิเมะซีซั่น 4 2021 นะครับผมนะสามตอนแรกกับช่วงสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมถ้าชอบเลยก็ติดตามด้วยแล้วก็ฝากรายการช่วงของเรื่องครับผมเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอดูกันครับผมโอเคสวัสดีทุกคนก่อนนะพบกันกับเรื่องหน้าครับสวัสดีครับ